ตุ้มแพรวพาเพลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆ จ้า มื้อนี้พาทุกท่านมาใส่เบ็ดจ้า นำท่งนำท่า อยู่ใกล้ๆ บ้านจ้า
สวัสดีครับ
พี่ตุ้มกำลังใส่อยู่ มื้อนี้เฮาใส่เหยื่อฮวกเนาะจ้า
หากินใกล้บ้านครับ อยู่นา แถวๆ นาเฮานี่แหละ นาเฮาก็อยู่หั่น อันนี้นาน้า <laughs> วนๆ แอมๆ นำนี่แหละครับ
มื้อคืนนี้ฝนตกแฮงจ้า น้ำล้นท่งล้นท่า เฮาก็เลยลองมาใส่เบ็ดเบิ่งจ้า เทื่อเฮาได้ปลาไปป่น
แม่น เทื่อปลาขึ้นมา
ย้านแต่ฝนตกฮำเบ็ดเฮา ช่วงนี้ฝนดีแฮงจ้า
ฮำก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
อันนี้ก็แม่น เว้าอีกถืกอีก
หม่องใดมีน้ำเฮาก็ใส่ไปโลดครับ บ่มีปลาแนวหนึ่งก็แนวหนึ่งแหละ <laughs> บ่ใส่ก็บ่ฮู้ครับ
เนาะ
ไปเรื่อยๆ เฮา
ใส่ไปเรื่อยจ้า น้ำหลายคัก สะออนแฮงจ้า ใกล้จะได้ยกสะดุ้งแล้ว น้ำเต็มฮ่องเหนียงเลยจ้า ไหลแฮงคัก ขาดใส่นาเฮาไปหลายหม่องแล้ว
เล่นบ่
ฮะ
เล่นบ่
บ่
อันยังเล่นมา
บ่
ปลาอยู่ในฮ่องเหมียงนี่ล่ะที่เข้ามา
แม่น ปีนั้นเฮามาใส่โต่งเฮาก็ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ตอนนี้ปลาขึ้นไปวางไข่ เดี๋ยวรอปลาลง เฮาจะมาใส่โต่งใส่ไซไว้เนาะ แม่นๆ ยามน้ำมา บรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อแลง เย็นสดชื่นดีหลายจ้า
ได้ยินเสียงปลาบ่อน
บ่ ได้ยินแต่เสียงน้ำ
อยู่ดีๆ ฟังอยู่นะ มันหมาน มันหมาน
ได้เวลายามเบ็ดแล้วค่ะ เดิกเติบ เฮามากับลมจ้ามื้อนี้
ฝนสิตกคือใดบุครับ เดี๋ยวเฮาฟ้าวเร่งยามเลยน้องแพรว
จ้า
เดี๋ยวฝนสิตกก่อน พุ้นน่ะลม
ลมแฮงคักจ้า
แฮง
ฝนรินลงเม็ดอยู่ แต่ว่ารินค่อยๆ เม็ดน้อยๆ บ่เป็นหยัง เฮาฟ้าว เฮาฟ้าว เฮาลุย ไปลุ้นไปเบิ่ง
ทีแรกว่าจะมายาม 4 ทุ่มว่าซั่น แต่ทีนี้ลมมาก่อนก็เลย 3 ทุ่มกว่าๆ ออกมาเลยครับ
ลุ้นเบิ่งนำกันจ้า เฮาจะมีโตบ่ โอ้ พุ้นน่ะจ้า ฟังเสียงลม น้ำลดลงบ่
เพื่อน้ำลดลงพร้อม
นาเฮาต้องระบายน้ำอยู่ตลอด เพราะว่าฝนนำลงมาแฮง มาหลายมื้ออาจจะท่วมข้าวได้จ้า เหยื่อเฮาคือบ่หล่อน ฮะ อิหยัง อุ้ย เป็นตึงๆ อุ้ย มาแล้ว
ว่าแม่นอิหยังดึงเบ็ดดึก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  พันหญ้าเลยบ่ดิ้นแฮง
มาแล้วจ้า ปลาค่อป๊อก
แต้มแรกแหกหมาน
แต้มแรกแหกหมาน
โอ้ ป๊อกก็เอา
เนาะ ได้มาเป็นกวนถุงแล้ว
โอ้ น้องแพรว
ปลาอ้วนดีเนาะ
กินมิ่นแฮง
กินมิ่น
เออ น้อยเดียวจะหลุดแล้ว
คันเฮามาช้านี่คงจะหลุดได้เนาะ
อุ่นใจแล้ว อุ่นใจแล้ว
ได้มาแล้ว ย้านแต่ฝนตกฮำละตอนนี้ มันตกค่อยๆ ไคอยู่เด้
แฮงก็แฮงมาโลด แต่ว่าอย่ามีฟ้าฮ้องเท่านั้น
อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว
ปลาเข็ง
ปลาเข็งจ้า
โอ้ ผมไปเห็นปลาเข็ง
โอ้ อู้ ตัวใหญ่เลยพี่
สวย สวย สวย
ปลาเข็งไซส์ใหญ่อยู่จ้า
ใช่ ปลาบืนเฮาเลยตัวนี้
เนาะ
อย่างที่สองครับ ปลาน้ำหลาก
ปลาน้ำหลาก โอ้ เห็นปลาแล้วชื่นใจจ้า
เลี้ยงหลังเลยตัวนี้
เลี้ยงหลังเลย ฝนลงเม็ดแล้ว แต่ว่าอย่าแฮง
น้ำหลากหาใส่พื้นที่สูงๆ ครับ แต่นาเฮาเป็นพื้นที่สูง
นาเฮาเป็นนาโคกอยู่
ปลาขึ้นมา
แม่น ไป ลุยต่อจ้า เสียงกบเสียงเขียดฮ้องระงม คิดฮอดสมัยเฮานอนเถียงนาน้อยเนาะ ตัวใหญ่บ่ เออ เอาไว้ให้เขาใหญ่ เอ้า ตัวใหญ่บ่ โอ้ ใหญ่แฮง
ตัวมือหน่อยนึง
เออ เอาเขาคือตุ๋ย อ๋อ เขาทำท่า
โอ้โห จะปล่อยครับ ตัวนี้น้อยเกินไป นี่ก็โปมือจักหน่อย ไม่ซ้ำกัน
เอาปล่อยไปเขาใหญ่ คันใส่ป๊อกนี่คืออยู่เนาะ
แม่น น้อยโพดครับ
อันนี้น้อยโพด
ใส่ไว้นำไฮ่นำนาแหละ ยามเขาก็มากินเบ็ดเฮาก็ ยามเขาใหญ่
เอา ฟ้าวใส่ ฟ้าวใส่ เร่ง เร่ง เร่งเฮา ฝนเริ่มลงเม็ดนำลงมาแล้ว เริ่มเร่งขึ้น เร่งขึ้นแล้วฝน
มันหัวกด
โอ้ อยู่บ่น้อ
อยู่บ่น้อพี่น้อง
อยู่บ่ อยู่บ่
อุ้ย อุ้ย
อยู่
ปลาหยัง
ปลาหยัง
เดี๋ยว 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 พันหญ้า
ปลาหยังพี่
อู้ ปลาดุก อู้ สวยงามครับ มาแล้ว มาแล้ว ปลาดุกเฮา
ไซส์ใหญ่เลยจ้า เหลืองอุ้ยหุย
โอ้ย มันปลาอย่างที่เรียกมันปลาไหล
ว่าแม่นจะบ่มีปลาดุกเนาะ เฮาบ่ได้ปลาดุกจักเทื่อ
ได้ตั้งแต่ไปใส่ตอนหมายใหม่แต่พุ้นเนาะ
แม่น อู้ โตงามแฮงจ้า
หันมาแล้วครับ แต้มที่สาม
อุ้ยพี่ เขาดิ้นแล้ว เขาดิ้นแล้ว ระวัง ระวัง ระวัง
โอ้ ปลาดุกนี่คันได้กอนี่ กอดีดี มันเหนียวนะครับ ปากมันเหนียว มันบ่คือพวกปลาค่อเนี่ย หลุดยาก
โอ้ ปากเหนียว โตงามแฮงจ้า อยู่ในน้ำบ่ค่อยดิ้น มาดิ้นอยู่ข้างบน
มันพันหญ้าเนี่ย
มันดิ้นบ่ได้ เออ ว่ามันมานจ้า
มันแม่นน้ำเลิกนี่สิบัวบัวอยู่เด้เนาะ นี่น้ำตื้นเพิ่นนอนเนี่ย
เออ พันหญ้าพร้อม
แห้งขึ้น แห้งขึ้นแล้ว
<laughs> ส่ำนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าคันแฮงกว่านี้ก็จะยาก ไป ไปพี่ เบ็ดเฮายวบยวบเลยจ้า
พี่ไปยัง พี่ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
ปลาค่อจ้า โอ้ ตัวงามพุ้นน่ะ
ตัวงาม ตัวใหญ่เลย มา มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ โอ้
สุดยอด
มันมานจ้า มันมาน กินเลิกบ่
กินเลิกดิ กินเลิกดิ
บ่ทางเหงือก
บ่ เฮาใส่ปลายคันก็ได้
เออ เฮ็ดเลย เฮ็ดแบบที่พี่ถนัด
ตัวนี้
ปลดเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่เหยื่อถิ่มไว้แล้วฟ้าวไปเลยเฮา
โอ้
ไป
หมานเลย
หมานหมาน
ปลาน้ำไม่ ปลาน้ำไม่ มันไปที่ที่เดียวเนี่ย
โอ้ ย่างแบบลุยจ้า
เนี่ย ไปข้าวๆ มากเลย เอามือเลิกแค่นี้ สวนนี่
มาดึงแน่
เอาเลย เอาเลย หนูกลางก็ขึ้น
เออ
โอ้ ฝนแห้งแล้ว
โอเค เอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ ปลายเบ็ดยวบๆ เลยจ้า ลุ้นจ้า ลุ้นจ้า ปลาหยัง เบ็ดหัวสักเลย อยู่บ่ อยู่บ่ ปลาค่อ
มีแต้มครับ
อ๋อ ใส่งามอยู่จ้า
ปอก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 
ใส่ปอก ใส่ปอก ใส่ปอกแต่บ่เด้ง <laughs> มาเรื่อยๆ ยามเบ็ดแล้วจั่งตกแฮงๆ เด้อ จะได้ไปนอนฟังเสียงฝน ฮะ
ตกแฮงแล้วปลาบ่กินเบ็ดเลย
<laughs> โอ้ อุ้ย อุ้ย ว่าแม่นบ่มีปลา เบ็ดเฮาบ่ติงเลยเนาะ
ปลาดุกเด้อ โอ้ย มันก็นิ่งโพด เบ็ดบ่ยวบยวบจักหน่อยเลย
เบ็ดบ่ติงเลยจ้า จับเบิ่งว่าเหยื่อหล่อนบ่หล่อน
ยกขึ้นมายังเห็นปลา
เอาขึ้นมาพี่ เออ อู้
โอ้ อ้วนตุ๊บ
ว้า ตัวงามคักจ้า
หมานๆ โอ้ สองแต้มเลย ปลาดุกมื้อนี้
หมานๆ เดี๋ยวแน่มาเขาก็ว่าบ่มีปลาแล้ว
<laughs>
เบ็ดบ่ติงเลย
กำลังสิยกขึ้นมาเปลี่ยนฮวกแบบนี้
ปลามากับฝนจ้า โอ้ อ้วนคัก ตัวใหญ่ตัวงาม
คันเหยื่อไส้เดือนคือสิถืกดีอยู่เด้เนาะ
เนาะ
เพราะไส้เดือนมันทันได้ใหญ่
ไส้เดือนเฮากำลังจะใหญ่ รอก่อนแป๊บหนึ่ง
ปากมันอยู่
โอ้ มัน มัน มัน
โอ้ย เหยื่อฮวกใส่กันเว้ยมื้อนี้ น้ำหลากน้ำใหม่ แบบว่า น้ำมารวดคันแทนาจังซี่ครับ ไปหาใส่ โอ้ ได้การเลย
ม่วนเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปใส่ตีนน้ำแกง รอน้ำแกงก่อนน้องแพรว
จ้า
น้ำแกงบ่ทันได้มาครับ
น้ำแกงมา เฮาไปใส่คือสิม่วนเนาะ ปีนั้นเฮาไปใส่เบ็ด เบ็ดปลาลด แม่นบ่ฮึพี่ ไปปักลงข้างล่างใต้น้ำ
โอ้ มันมักอยู่น้ำตื้นนี่ นี่เป็น ดีๆ เบิดแล้วครับ เบ็ดเฮาเบิดแล้ว ไปจักแต้มแล้วน้องแพรว
มาเบิ่งปลานำกันจ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาค่อสามบ่ ค่อสาม
ปลาค่อสาม ปลาดุกสอง
แม่น
ปลาเข็งหนึ่ง
ครับ
ได้หกโตจ้า
มันมันมันค่ำคืนนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ
ครับ ภาวนาให้ฝนบ่ตกแฮง มื้ออื่นเฮาจั่งจะได้ลุ้นเนาะครับ คันฝนตกแฮงผมก็บ่แน่ใจปลาจะกินคือบ่กิน จั่งลุ้นเบิ่งนำกันอีกมื้ออื่นเช้า มื้อนี้ขออนุญาตกลับบ้านกันครับ
พ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า
พี่น้อง ผมลืมเบ็ด อู้ ปลาดิ้น
ยวบๆ เลยจ้า ปลาค่อ ปลาค่อ
เออ
ข้ามฝั่งมา ข้ามน้ำมาเมื่อกี้นี่จ้า สิกลับบ้าน
โอ้ย คันปลาบ่ดิ้นคือสิบ่ฮู้ว่ามีเบ็ดอยู่นี่
แม่น ได้มาตื่มหนึ่งโต
โอ้ เงินเจ้าของ โอ้ย เงินละ
แหกหมาน แหกหมาน เพิ่นส่งท้ายเฮา
โอ้ย
หลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายครับ ผมก็อันเบิดแล้ว บ่ได้แท้โดดข้ามมาปลาบ้วนตามเลยวันนี้แหม
ลืมได้ ลืมได้ แต่แพรวก็ยังลืม แต่แพรวบ่ลืมพี่ดอก
เออ เอา หมานหมาน
โอ้ หมานๆ จ้า
เจ็ดแต้มบ่
เจ็ดแต้ม
สวยๆ ค่ำคืนนี้
ได้มาส่งท้ายเลย
ไป พ้อกันมื้ออื่นครับ
<laughs> หม่องนั้นเนาะจ้า พากันข้ามหม่องนั้นมา แพรวก็เลยปิดกล้อง เพราะว่าจะกลับบ้านแล้ว น้ำเลิกแฮง
บัวแล้วเว้ย
ข้ามมาฮอด พี่ตุ้มได้ยินเสียงปลาบัวเลยว่าซั่น แพรวว่ามันเสียงแพรวอั่นโดดใส่น้ำ <laughs> นะ พ้อกันมื้อเช้าจ้า ได้เวลายามเบ็ดแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่แฮงปานใด ตกรินๆ แต่ว่าแฮงกว่ารอบเช้าอยู่จ้า ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันจ้า เบ็ดเฮาจะเป็นจั่งใด
ลอยใส่ต่ำไว้แล้ว
เห็นปลายเบ็ดแล้วจ้า เอาแล้ว
ตัวน้อยตัวใดแท้
<laughs> บ่แม่นตัวมื้อคืนนี่บ่
ว้า คนละหม่อง โอ้ย ปล่อย ผมว่าจะปล่อย ปล่อยบ่ได้นะครับ กินเลิก
กินเลิกบ่ เบิ่งก่อน
บ่ได้อยู่ ไป เอาใส่เป็นขวัญถุงว่าเป็นหยัง เดี๋ยวจะปล่อยอยู่ครับ แต่ว่าเอาใส่เป็นขวัญถุงก่อน รอบเช้า
<laughs> โอ้
เดี๋ยวจั่งปล่อยไป
ขากลับจั่งค่อยปล่อยติ สรุปเหยื่อเฮาได้เก็บไว้บ่ หรือปล่อยเป็นกบละ
เหยื่อไปเป็นกบเลย <laughs> ใส่ก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาเสียบหางแล้ว
เออ
มันบ่ลอยแล้ว
ปล่อยไปเป็นกบ ให้เขาใหญ่เฮาจั่งได้มาใส่หากิน ตัวน้อยๆ ปลายเบ็ด ยวบๆ เลย แฮงหลาย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้
ลูกปลาพันปลา
ตุยแล้ว
เฮ็ดแดดเดียว
เฮ็ดแดดเดียว
ตุยแล้วเฮาก็เอาไป เพราะว่าเฮาหากินแล้ว ใหญ่กว่าปลาลูกคอกน้อยหนึ่ง
เฮ้ย <laughs> ได้น้อยกว่าเก่า
<laughs>
มันสิได้ใหญ่กว่าเก่า
ได้ลูกปลาพันปลา
สรุปช่วงเช้าบ่มีหยังเนาะครับ ส่วนมากเบ็ดเฮาจะค้างโคก ปลาก็เลยกินเหยื่อบ่ได้ น้ำบกแฮง ได้ตั้งแต่ลูกหลานมา เมื่อคืนได้เจ็ดแต้ม หมานแต่ยามมื้อคืน พออยู่พอกินอยู่ดอกครับ ได้ฮอดปลาดุก เดี๋ยวผมจะพามาแก้มือใหม่อยู่ดอก ให้น้ำนิ่งๆ น้ำอยู่ก่อน คิดว่าปลาน่าจะหลายอยู่ดอก ตั้งแต่ยามมื้อคืนเฮาก็ยังได้หลายเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
รอบเช้าบ่ได้บ่เป็นหยัง ไปครับ กลับบ้าน